สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาคุยให้ฟังในเรื่องของ Top นะครับ five Landmark Study ในงานประชุม European Respiratory Society สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่า ERS ซึ่งหัวข้อสำคัญที่ผมจะมาสรุปให้ฟังในวันนี้ประกอบไปด้วย ห้า Landmark Abstract นะครับซึ่งบางงานวิจัยได้รับการตีพิมพ์ไปแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาการดูแลผู้ป่วยโรคหืดในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับรวมทั้งในเรื่องของการประเมิน treatable trait นะครับในโรคหลอดลมนะครับและที่สำคัญก็คือการรักษา severe asthma โดยการให้ยาทั้งในกลุ่มที่เป็น biologic agent ตัวใหม่ก็คือ tezepelumab นะครับแล้วก็การประเมินนะครับในเรื่องของการตอบสนองต่อการรักษาโดยการทำการส่องกล้อง bronchial thermoplasty นะครับผมขอเริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงนะครับของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับรวมทั้ง clinical outcome นะครับในการเกิดเรื่องของ severe COVID infection นะครับซึ่งเป็นการศึกษาในประเทศสวีเดนนะครับมีการเก็บรวบรวมประชากรผู้ป่วยโรคหืดถึงประมาณ แปดหมื่น รายนะครับน่าสนใจมากครับว่าจากการศึกษาดังกล่าวเนี่ยมีการตรวจนะครับในเรื่องของการหาภาวะการติดเชื้อโควิดในผู้ป่วยดังกล่าวถึง แปดหมื่น ราย พบว่ามีประชากรที่เกิดภาวะ severe COVID สิบเก้า infection นะครับถึงประมาณราวๆแปดร้อย รายคือประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนจะไม่เยอะ แต่เมื่อไปทำการศึกษาข้อมูลนะครับว่าลักษณะอะไรนะครับที่เป็นตัวพยากรณ์ถึง bad outcome นะครับของการเกิด severe COVID infection ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าสมรรถภาพปอด หรือแม้กระทั่งในเรื่องของระดับการควบคุมโรคหืดจากการประเมินค่าคะแนน A C Score นะครับเมื่อมาทำการศึกษาพบว่าจะมีความแตกต่างกันในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น asthma ที่ไม่มีการติดเชื้อโควิดและกลุ่มผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิดที่รุนแรง แต่เมื่อดูการศึกษาดังกล่าวนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ multivariate analysis นะครับเพราะว่ามี key feature นะครับที่สำคัญอยู่แค่ สามถึงสี่ รายการนะครับที่เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของภาวะ obesity นะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของภาวะที่มีเรื่องของ airflow limitation ที่รุนแรง และข้อที่ สาม ก็คือเรื่องของ uncontrolled asthma จากการประเมินในเรื่องของ A C score กำลังบอกอะไรครับว่าจริงๆ แล้ว asthma ด้วยตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยง แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น asthma ที่มีลักษณะบางอย่างนะครับที่ได้กล่าวไปเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดการติดเชื้อโควิดและเกิดภาวะ severe COVID infection ตามมา มีคำถามถัดไปนะครับว่านอกจากตัวโรคเองแล้วเนี่ยการรักษาที่เรารู้จักกันดีในเรื่องของยานะครับโดยเฉพาะยา biologic agents นะครับหรือแม้กระทั่งยาในกลุ่มที่เป็น systemic นะครับ corticosteroid เนี่ยมันจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด severe COVID สิบเก้า infection หรือเปล่า ก็เป็นการศึกษาที่น่าสนใจมากครับในประเทศอิสราเอล ทุกคนทราบดีครับว่าอิสราเอลเป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีน coverage มากประเทศต้นๆของโลกนะครับ จากการศึกษานะครับได้มีการรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยที่เป็นโรคหืดนะครับราวๆแปดหมื่น รายนะครับในประเทศดังกล่าว และมีการ test ตรวจหา อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับเพื่อยืนยันการติดเชื้อโควิด infection นะครับจากการศึกษาพบว่ามีประชากรติดเชื้อโควิดถึง สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์น่าสนใจมากครับ ประชากรที่มีการติดเชื้อโควิดดังกล่าว แล้วเป็นผู้ป่วยโรคหืดนะครับพบว่ามีภาวะอันเรื่องของ severe COVID infection นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mortality การนอนโรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งเรื่องของ moderate to severe COVID infection เนี่ยนะครับเกิดขึ้นตามมา แต่เมื่อมีการศึกษาปัจจัยเสี่ยงนะครับของการได้รับยาดังกล่าวนะครับพบว่าผู้ป่วยที่รับการ prescribe นะครับ systemic corticosteroid มากกว่า สาม courses ต่อปีนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงนะครับโดยมี odds ratio ในการเกิด severe COVID infection เนี่ยถึงประมาณ สอง เท่านะครับแต่คำถามที่ทุกคนสนใจก็คือว่าแล้ว biologic agent ที่มีการใช้ในประเทศอิสราเอลนะครับที่สำคัญก็คือ anti แอล ไฟว์ แล้วก็ anti แอล โฟร์ อาร์ receptor เนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดที่รุนแรงหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับและน่าสนใจมากกว่านั้นครับว่า biologic ที่มีผลต่อ ที ทู นะครับทำให้เกิดการลดลงของ blood eosinophil จะเพิ่มความเสี่ยงไหมคำตอบก็คือว่า blood eosinophil ที่ต่ำไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด infection ที่รุนแรง ผมสรุปด้วยไดอะแกรมนะครับว่าด้วยตัวการรักษานะครับเรื่องของ systemic steroid ไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโควิดเอง รวมทั้งความรุนแรงของโรคนะครับแต่ไม่เกิดการแสดงดังกล่าว ในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น severe asthma แล้วได้รับการ treatment ด้วย biologic agent นะครับผม น่าสนใจมากครับว่าในรอบหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เราจะได้ยินคำเสมอว่าคำว่า treatable trait คำนี้เป็นคำที่สำคัญมากในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดลมนะครับไม่ว่าจะเป็น asthma ซี โอ พี ดี หรือ ซี โอ พี ดี asthma overlap นะครับซึ่งน่าสนใจมากครับว่าการศึกษาที่ชื่อว่า Novelty Trial เป็นการศึกษาแบบ multi country multi continent มีการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้ป่วยเกือบ หมื่น ราย มีทั้งผู้ป่วยที่เป็น asthma นะครับส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่เป็น ซี โอ พี ดี และเป็น asthma ซี โอ พี ดี overlap นะครับ treatable trait นะครับเขาดูอะไรบ้าง เขาดูลักษณะที่เป็น pulmonary feature extra pulmonary feature รวมทั้ง lifestyle factor และ behavior ของผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าการศึกษาดังกล่าวเนี่ยได้มีการตีพิมพ์นะครับไปแล้วใน อี อาร์ เอส นะครับพบว่าผู้ป่วยที่มีภาวะ asthma นะครับจะมี treatable trait ที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการที่มีภาวะ allergic rhinitis รวมทั้งมีเรื่องของ airflow limitation แต่ในกลุ่มผู้ป่วยนะครับที่เป็น ซี โอ พี ดี แล้วก็ asthma ซี โอ พี ดี overlap มีลักษณะ feature ที่สำคัญก็คือเรื่องการมี emphysema pattern นะครับในการตรวจ imaging study และที่สำคัญนะครับในเรื่องของทางด้าน airflow limitation นะครับเป็น common treatable trait ในประชากรที่เป็น asthma ซี โอ พี ดี แล้วก็ asthma ซี โอ พี ดี overlap มีคำถามเสมอครับว่าประชากรทั้ง สาม กลุ่มเนี่ยมีจำนวนของ treatable trait เนี่ยแตกต่างกัน เพราะว่าจริงๆ แล้ว average นะครับของ treatable trait ประมาณราวๆห้ารายการนะครับในประชากรทั้ง สาม กลุ่ม แต่เมื่อเราไปดูในรายละเอียดนะครับจะพบมีความแตกต่างกันในลักษณะของ treatable trait ที่เราได้กล่าวไปนะครับในผู้ป่วยทั้ง สาม กลุ่ม เมื่อเรามาทำการสรุปนะครับก็จะบอกได้ว่า treatable trait นะครับเป็นลักษณะของผู้ป่วยที่ประกอบไปด้วยเรื่องของอาการทางปอดนะครับอาการนอกปอดและที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของทางด้าน lifestyle factor นะครับมีผลต่อการรักษาโรคหืดถัดไปครับเราจะมาคุยเรื่องของ bronchial thermoplasty นะครับซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมากว่าลักษณะของผู้ป่วยกลุ่มไหนนะครับจะมีการตอบสนองต่อการรักษาด้วยการทำ bronchial thermoplasty นะครับซึ่งพบว่าในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น allergic asthma eosinophilic asthma และผู้ป่วยที่เป็น smoker asthma จะมีการตอบสนองต่อการรักษาด้วย bronchial thermoplasty ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าในผู้ป่วยที่เป็น atopic asthma eosinophilic asthma นะครับ และ non smoking asthma เพราะว่ามีการตอบสนองต่อการรักษา ด้วยเรื่อง bronchial thermoplasty ในการลดลงของ airway smooth muscle cell อย่างชัดเจน แต่เมื่อไปดูในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น non atopic non eosinophilic เพราะว่ากลับมีการเพิ่มขึ้นของ epithelial cell proliferation หลังการรักษาด้วย bronchial thermoplasty เพราะผมกล่าวโดยสรุปนะครับว่า thermoplasty นะครับไม่ได้ตอบสนองเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นต้องมีการศึกษาต่อไปในเรื่องของ phenotype และ endotype ของการเลือกผู้ป่วยมาทำการรักษาด้วยเรื่องของการส่องกล้องวิธีดังกล่าว สุดท้ายครับปีนี้นะครับจะไปพูดเรื่องการศึกษาเรื่องของ tezepelumab นะครับซึ่งเป็นแอนติบอดีนะครับต่อ thymic stromal lymphopoietin ซึ่งเป็นตัว biomarker ที่สำคัญในเรื่องของการพูดถึงการเกิดภาวะ asthma inflammation ทั้ง type ทู แล้วก็ non type two inflammation เพราะว่าการศึกษาที่ชื่อว่า Navigator Trial นะครับซึ่งทำในการศึกษาในผู้ป่วยที่เป็น severe asthma ที่ หนึ่งพัน รายนะครับแบ่งผู้ป่วยนะครับออกมาเพราะว่า primary pre-specified outcome ที่เขาสนใจคือว่าจำนวนวันนะครับที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับยา systemic corticosteroid treat ภาวะ exacerbation ต่างกันไหมครับในกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับ tezepelumab และ placebo นะครับซึ่งเขาเลือกผู้ป่วยที่มีความรุนแรงเป็น fixed obstructive asthma เป็น frequent exacerbator asthma และเป็นผู้ป่วยที่เป็น asthma ที่ uncontrolled นะครับมีทั้ง high blood eosinophil และ low blood eosinophil น่าสนใจมากครับว่าใน trial ดังกล่าวนะครับเพราะว่า tezepelumab ลดจำนวนวันที่ต้องได้รับการรักษาในเรื่องของ systemic steroid ในภาวะ asthma exacerbation รวมทั้ง annual rate ในการเกิดภาวะ exacerbation และ cumulative dose ของสเตียรอยด์นะครับซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมากว่ามีการลดลงอย่างชัดเจนในผู้ป่วย severe uncontrolled asthma ที่ได้รับยา tezepelumab ผมกล่าวโดยสรุปนะครับว่า landmark trial ก็จะมาคู่กันกับการขึ้นทะเบียนยา ไม่ว่าจะเป็น omalizumab นะครับ benralizumab mepolizumab benralizumab และสุดท้ายก็คือ tezepelumab ได้ผลในการลดภาวะ asthma exacerbation และมีเอฟเฟกเป็น oral corticosteroid sparing effect ในการ treat ผู้ป่วยที่เป็น severe asthma นะครับดังที่ได้กล่าวไปในช่วงต้นของการบรรยายนะครับ ขอบคุณมากครับผม